คุณผู้ชมครับเรื่องของการดูงบการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการลงทุนนะครับหากว่าจะลงทุนในหุ้นตัวไหนเนี่ยการอ่านงบการเงินทำให้เรารู้ถึงไส้ในนะครับผลการดำเนินงานของบริษัท เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ตอนนี้ครับผมกำลังศึกษาเรื่องของหุ้นอยู่เหมือนกัน ก็เลยเอาโหลดนะครับเรื่องของงบการเงินต่างๆ ในแง่มุมต่างๆเนี่ยออกมาเพื่อที่จะได้ดูได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม วันนี้ครับมีเรื่องของผู้สอบบัญชีผู้ช่วยคนสำคัญ ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะเปิดดูถ้าหากสนใจมาดูด้วยกันสิครับ
วิธีการอ่านหน้ารายงานของผู้สอบบัญชีไม่ยากเลยนะคะ เพราะสิ่งที่ท่านนักลงทุนอยากรู้ก็คือว่าข้อมูลในงบการเงินนั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง มีอะไรที่ท่านนักลงทุนจะต้องระมัดระวังในการใช้ข้อมูลบ้างหรือเปล่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันขอสรุปแบบง่ายๆนะคะว่ารายงานของผู้สอบบัญชี หรือความเห็นของผู้สอบบัญชีมีเพียงแค่2แบบเท่านั้นค่ะ คือแบบขาวสะอาดกับแบบสีเทาดำนะคะ แบบขาวสะอาดก็คือแบบประเภทที่ผู้สอบบัญชีไปตรวจสอบแล้ว ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะคะ ถูกต้องตามหลักการบัญชี ผู้สอบบัญชีสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ แบบถัดไปนะคะก็จะเป็นแบบสีเทาดำนะคะ แบบสีเทาดำนี้คือเป็นกรณีที่ผู้สอบบัญชีไปตรวจสอบแล้ว มีประเด็นติดใจนะคะ ซึ่งประเด็นที่ผู้สอบติดใจเนี่ยเกิดขึ้นได้2แบบด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นกรณีที่ไม่ถูกต้องตามหลักการบัญชีนะคะ หรือเป็นกรณีที่ผู้สอบบัญชีตรวจสอบไม่ได้ค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะ อันนี้เราเรียกว่าแบบสีเทาดำนะคะ พูดถึงตอนนี้ท่านนักลงทุนก็คงจะเกิดคำถามว่าพูดง่ายว่ามันมีแบบขาวกับแบบเทาดำนะคะ แต่วิธีการจะดูยังไงล่ะว่ารายงานของผู้สอบบัญชีเป็นแบบขาวสะอาดหรือเป็นแบบเทาดำนะคะ ดิฉันจะมีเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ ให้กับท่านนักลงทุนนะคะ ในการดูหน้ารายงานของผู้สอบบัญชีว่าเป็นแบบขาวสะอาดหรือแบบเทาดำนะคะตามมาตรฐานวิชาชีพในการรายงานของผู้สอบบัญชีเขากำหนดเป็นภาคบังคับเลยค่ะว่ารายงานของผู้สอบบัญชีต้องมี3วรรคเป็นอย่างน้อยนะคะวรรคแรกเรียกว่าวรรคนำก็จะเป็นการบรรยายว่างบที่ผู้สอบบัญชีตรวจสอบเป็นของบริษัทอะไรงวดบัญชีไหนแล้วก็จะบอกความรับผิดชอบให้ชัดเจนว่าผู้สอบบัญชีรับผิดชอบแต่การตรวจสอบแต่คนที่รับผิดชอบในการทำข้อมูลก็คือบริษัทเพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลในงบไม่ถูกต้องต้องไปว่าบริษัทนะอย่ามาว่าผู้สอบบัญชี ส่วนวรรคที่2จะเป็นการอธิบายขอบเขตการทำงานของผู้สอบบัญชีว่าทำตามมาตรฐานการสอบบัญชีที่รับรองทั่วไป วรรคที่3อันนี้เป็นวรรคสรุปความเห็นของผู้สอบบัญชีแล้วล่ะค่ะซึ่งถ้าผู้สอบบัญชีเห็นว่างบนี้ถูกต้องขาวสะอาดผู้สอบบัญชีก็จะไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะเพียงแต่บอกว่าถูกต้องตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปซึ่งผู้สอบบัญชีก็จะสามารถพูดได้จบภายในวรรคนี้วรรคเดียวไม่จำเป็นต้องเพิ่มย่อหน้าเพื่ออธิบายขยายความอะไรตัวอย่างถ้อยคำความเห็นของผู้สอบบัญชีแบบขาวสะอาดจะเป็นแบบนี้นะคะข้าพเจ้าเห็นว่างบการเงินข้างต้นนี้แสดงฐานะการเงินณวันที่ผลการดำเนินงานและกระแสเงินสดสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกันของบริษัทโดยถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป ทีนี้ในบางครั้งแม้ว่าผู้สอบบัญชีจะตรวจแล้วไม่พบว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ตาม แต่ด้วยความที่ผู้สอบบัญชีใจดี ผู้สอบบัญชีก็อาจมีของแถมให้แก่ท่านนักลงทุน ในกรณีที่มีบางเรื่องที่ผู้สอบบัญชีอยากจะให้เป็นข้อสังเกตเตือน หรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้ท่านนักลงทุน ข้อสังเกตของผู้สอบบัญชีนี้จะถูกแสดงไว้เป็นวรรคแถมต่อท้ายจากวรรคความเห็นของผู้สอบบัญชี เห็นไหมคะว่าการอ่านรายงานของผู้สอบบัญชีไม่ยากอย่างที่คิดเลย ท่านเพียงแต่นับวรรคในหน้ารายงานของผู้สอบบัญชีว่ามี 3 วรรคหรือไม่ ถ้ามีแค่ 3 วรรคแสดงว่าผู้สอบบัญชีเห็นว่าข้อมูลขาวสะอาด ท่านก็ใช้ข้อมูลได้ด้วยความสบายใจ แต่ถ้ามีวรรค4ท่านต้องดูซะหน่อยนะคะว่าวรรคที่ 3 เป็นวรรคความเห็นของผู้สอบบัญชีที่เห็นว่าถูกต้องใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็ยังใช้ข้อมูลนั้นได้ด้วยความสบายใจได้อยู่นะคะ เพราะผู้สอบบัญชีเห็นว่างบถูกต้อง เพียงแต่ท่านอาจจะต้องอ่านข้อมูลในวรรคที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผู้สอบบัญชีอยากจะเน้น อยากจะเตือนท่านนักลงทุนนะคะ ให้ระมัดระวังหรือได้ทราบข้อมูลอะไรบางอย่างนะคะ
เป็นไงครับคุณผู้ชม การมีเทคโนโลยีก็มีประโยชน์แบบนี้แหละครับ หากเราว่างเมื่อไหร่นะครับสนใจที่จะศึกษาข้อมูลทุกอย่างมันก็ดูง่ายเข้า แต่หากว่าคุณผู้ชมไม่สนใจที่จะไปโหลดดูเนี่ยมันยุ่งยากหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของก.ล.ต.ได้ www.sec.or.th นะครับยังคงเป็นเว็บไซต์ที่มีประโยชน์แล้วก็มีข้อมูลแน่นเช่นเคย หรือว่าหากอยากจะโทรมาสอบถามก็โทรได้เช่นกันที่ SEC Help Center นะครับก็ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้เลยครับก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ให้คุณผู้ชมนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของการลงทุนได้เป็นอย่างดีครับช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับเรามากลับมาพบกันใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้าผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือ ก.ล.ต. ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีไอเดียบรรเจิดในการถ่ายภาพ ส่งภาพถ่ายพร้อมคำบรรยายที่บอกเป้าหมายในการออมและการลงทุนของคุณ เข้าประกวดในหัวข้อ ต่างมุมคิด ต่างชีวิต ต่างสไตล์ ต่างเป้าหมายการลงทุน หรือ My Investment Dream ชิงเงินรางวัลกว่า 50,000 บาท เปิดรับภาพถ่ายตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม สนใจส่งภาพถ่ายเข้าประกวดอ่านรายละเอียดได้ที่ www.sec.or.th หรือสอบถามทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 022636005 เพราะการออมและการลงทุนคืออนาคตที่สดใส
การทำคำเสนอซื้อเนี่ยเป็นเรื่องของการตกลงกันระหว่างคนซื้อกับคนขาย คนซื้อก็เสนอในราคานี้คนขายถ้ายินดีที่จะขายก็ขายแต่ถ้าไม่ยินดีที่จะขายก็สามารถที่จะถือไว้และไปขายในตลาดได้ การที่ดีลประสบความสำเร็จหรือไม่ในแง่ของการทำคำเสนอซื้อเนี่ยไม่ได้กระทบกับกิจการในแง่ของการดำเนินธุรกิจ แต่ในขณะเดียวกันการที่มีกลไกที่จะช่วย protect รายย่อยแบบนี้เนี่ยในทางตรงกันข้ามมันกลับเป็นผลดีต่อกิจการด้วยซ้ำไป
ถ้าเราเห็นข่าวว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้จะถูก take over เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะพบกันประจำก็คือว่าบางครั้งอาจจะมีการ take over จริงๆ และบางครั้งก็อาจจะไม่มีการ take over เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ศึกษาให้ดีนะคะ วิเคราะห์ก่อนว่าโอกาสความเป็นไปได้ของการที่จะเข้ามา take over ของแต่ละบริษัทเนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ